มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาครับวันนี้ ขออนุญาตถอดแว่น มาวันนี้กับแกล้ม นี่ เนื้ออบนะครับร้อนๆนี่ก็จะเป็น อ่อมเนื้อนะครับ ปลาดุก ปลาหลด อันนี้แกงขี้เหล็กใส่หน่อไม้นะครับ นี่ตำขนมจีนทีเด็ดเลย อันนี้ตำไทยนะครับ มาเรามาจวดกันก่อนเหมือนเดิม แช่ฟิตเย็นๆนะครับ ไม่สนับสนุนในการกินเหล้านะครับเมาไม่ขับนะครับอย่าลืม นี่เป็นการถ่ายคลิปเพื่อความบันเทิงนะฮะ มานี่เนืดๆเลย ชน ชุ่มคอ มา เนื้อก่อนเลย อยากกินมาหลายวันแล้วดูนี่ เป็นเนื้อติดมันนะครับ แจ่วเพียนะครับ ลุย อืม ผมอำลำ ยอด เนื้ออร่อย ก็ไม่สุกมากเท่าไหร่นะมีเดียมแร ไปครับ อืมอืม คือจะ อืม เนื้อ อะไรก่อนดี อืม อ่อมอ่อม อันนี้อ่อมเนื้อนะ ทำเองกับมือ ไปครับ อืม อร่อย อร่อยทุกอย่าง แกงขี้เหล็ก อันนี้ซื้อนะในตลาด ได้ มานี่ปลาหลด เคยกินไหมครับปลาหลด ปลาหลดกินกับส้มตำเนี่ยโคตรเด็ดเลย ว่าเราจะมาแกล้มกับตัวนี้ ตำขนมจีนใส่สตอนะฮะ มาสูตรและสูตร มา อืม นัว อืม อร่อย อ่า อืม จวดจวด วันนี้ติดใจเนื้อ เนื้ออร่อย ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ป๋าบอล channel สวัสดี